สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบเรานะครับผม 4 of Fun
Today
Ranking I
โว้ยวู้ฮู้
หนวกหูแล้วเอาจริงนะไม่มีใครเขาดูแล้ว10อันดับเนี่ย
เขาดู
ผมว่าคนไม่ดูเพราะว่าเราเนี่ยพูดจาหยาบคาย
เอาวันนี้เราจะมาพูดเพราะกันสักครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวลองดูสำหรับคลิปนี้กับ10อันดับดีไซน์อุลตร้าแมนที่สวยงามในปี 2022 นี้ไปดูกันเลยดีกว่าไป
อันดับที่10ครับอุลตร้าแมนทริกเกอร์เอทานิตี้นั่นเองนะครับคุณมอสครับ
ผมบอกเลยว่าสวยงามมาก
ยังไงครับ
มันเป็นแสงสีเหลือง
ถ้าไม่เหลืองต้องกระดกลิ้นเรียนภาษาไทยมาหรือเปล่า ฮะ
อะไรเนี่ยคุณแจ๊คไม่เป็นตัวของตัวเองเลยคุณแจ๊คเนี่ยเจ๊งเสียงทำขี้เกลืออะไร อันนี้มุกใหม่ สวยมากดีไซน์
ครับผม
ในสีเหลืองโฉบมาแล้วหัวเนี่ยไม่ธรรมดานะ
หัวไปอะไร
คล้ายๆกับมีแง่งๆสวยงามมากแล้วนี่ไฮไลท์เลยอยู่ที่ปุ่ม
ยังไง
color timer คุณใจครับเป็นตามิซูบิชิ
กลับหัวด้วย
แน่นอนว่าสวยงามสามสีพร้อมกับดาบไม่สวยได้ไงวะสวยยันตีนจะบอกให้
ใช่ อันดับที่9ครับอุลตร้าแมน X ของเรานั่นเองนะครับ
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมน X เนี่ยเป็นอุลตร้าแมนที่ดีไซน์ดีมากๆคุณใจครับ
ก็ดีแค่ดีไซน์อยู่คุณมอส
เฮ้ยเริ่มต้นมานี่ดีมากนะ
อ้าว
หัวนี่อย่างอุลตร้าแมนเลยแต่ว่าหัวเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆกับคนหัวเถิกแต่ไม่ใช่ไงเขามีลวดลายแล้วก็เกาะนี่นะเป็นตัว
ใช่ ยังไง
X นะตัวรูปร่างหุ่นเนี่ยเป๊ะเลยหุ่นตัวใหญ่แล้วก็พลังงานนี่มาเลย
ใช่ครับผม
แล้วก็แบบมีลายสีดำสลับกับสีเทาแดงนะ
เรียกว่าลงตัวมาก
ลงตัวทุกอย่าง
หูนี่กลมๆมาเลยนะ
คล้ายๆกับคนเนี่ยใส่ซาเบ้า
โอ้แก่มากสบาย เรียกหูฟังไป
<laughs> งามใช่ไหม
งามมากคุณมดงามจริงๆอันดับที่8ครับอุลตร้าแมนทริกเกอร์ดาร์กนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าทิกเกอร์ดาร์กเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนที่ดีไซน์นี่แปลกประหลาดมาก
ใช่มันเลอะเทอะเต็มไปหมดมันติดมาได้ไงเนี่ย
มันติดมาไงเพราะความที่เขาเนี่ยตัวใหญ่แล้วก็มีแง่งๆเยอะแยะแถมเขาได้ปิดปากได้ด้วยไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาเนี่ยสามารถปิดปากได้
ครับ อันนี้แปลกใหม่สำหรับอุลตร้าแมนในยุคหลังๆเลยนะ
แล้วลายอักขระนี่เต็มไปหมดเลยทั้งลายสักยันต์5แถว2แถว
สองแถวนี่แถวบ้านหรือเปล่า เข้าซอย10 บาทอะไรเงี้ย
แต่ว่าเขาเนี่ยโหดร้ายมากแปลงร่างโดยอีกนิดจาก ROV หรือว่าเพื่อนของโกไคเรส <laughs> สวยงามงามใช่ไหม
งามมากครับคุณมอสฮะอันดับที่7ครับอุลตร้าแมนไทกะไทสโตเรียมนี่คุณมอส
ผมบอกเลยว่าดีไซน์ไทกะในร่างนี้ดีมากๆคุณใจครับ
มันสีแดงฉานมันดียังไงวะ
มันคือการรวมร่างระหว่างไททันกับฟูมะไงคุณใจครับ
ส่วนไหนที่เป็นดีไซน์ของไททัสฟูมะไม่เห็นเลย
มันรวมร่างกันมันรวมไปแล้วให้ไทกะเนี่ยควบคุมร่างไงแล้วสีแดงนี่ฉานเลยนะดีกว่าร่างสีทองเยอะเลยเพราะเขาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับเป็นเส้นสีแดงเนี่ยปาดขึ้นมา
ครับผม เขาเรียกว่าให้มันเหมือนเปลวไฟ เดรัจฉานไงมันเป็นเปลวไฟโชติช่วงชัชวาล
ไม่เกี่ยวอะไรไฟมันแดงอยู่แล้วพวกเขาเนี่ยเป็นลูกทาโร่ไงเพราะทาโร่เนี่ยใช้พลังไฟตัวเขาเลยเป็นสีแดงอย่างนั้น
มันเกี่ยว อ๋อครับผม และเขามีดาบที่เข้ากับชุดธีมอุลตร้าแมนด้วย
ดาบชื่อว่าอะไร
ดาบไทเบต
อ๋อแน่นอนเพราะว่าคุณจะได้รีวิวมาแล้วเพราะว่าดีไซน์ก็สวยแล้วดาบก็สวยแถมมีเสื้อเกราะด้วยเสื้อเกราะเนี่ยเขาจะมีปุ่ม
ใช่โอ อ่า อ่า
Star Mark ไว้ด้วยซึ่งเขาเนี่ยได้รับรางวัล
เขาเคยไปสู้กับเบเรียลมาในอดีตชาติ
<laughs> ซึ่งดีไซน์สวยงามใช่ไหม
งามมากคุณมอสอันดับที่6ครับอุลตร้าแมนออฟทรินิตี้นี่เองฮะ
ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยผมอวยมากๆดีไซน์ก็สวยงามแล้วเห็นไหมดูเขาเนี่ยเขาสวยมากเป็นสีฟ้านะแล้วดวงตาเนี่ยสีขาวๆเงินหน่อย
เออ อ่า ครับผม เขาเรียกว่าให้มันแบบเป็นไฟสีขาวเปล่งประกายออกมาจาก
ถ้าสังเกตดูตรงคล้ายๆกับตรงหนวด
อ้าว
คล้ายๆอุลตร้าแมนตัวนี้จะมีหนวดด้วย
ใช่มันเป็นแบบว่ารอยนะ
คล้ายๆกับเจ้าพ่ออุลตร้าเป็นอุลตร้าแมนที่มีอายุมากแล้วเพราะเขาเนี่ยไม่รู้เกิดมาได้ยังไง
ครับผม
เขาบอกเขาอยู่มานานแล้วและตรงหูเนี่ยเหมือนกับเขาเนี่ยใส่หูฟังอยู่
อ๋อ แล้วก็เลียนแบบอุลตร้าแมนเอ็ก
ก็คือการรวมร่างไงอุลตร้าแมนเอ็กอุลตร้าแมนวิกตอรี่อุลตร้าแมนกิงกาเนี่ยรวมร่างกันกลายเป็นออฟทรินิตี้
อ่า อ๋อ ครับผม
และอุลตร้าแมนตัวนี้เนี่ยใส่ถุงเท้าด้วยคุณแจ๊คครับ
ไหนอ่ะ
เห็นนะถุงเท้าเห็นนะ
เออ
แล้วก็มีแถบสีเหลืองอยู่
โอ้โห
ด้วยโอ้สวยงามมากๆเลย
ใช่ใช่
ส่งคล้ายๆกับออฟออริจินแต่ว่าเราเติมแต่งเข้าไปอาวุธก็สวย
ใช่ใช่
เสื้อเกราะไรก็เท่ปุ่มคาร์ทเมอร์ยังเป็นตัวโอด้วย
มันบ่งบอกถึงดาวโอ50ไง
อ๋อ
อันดับที่5ครับอุลตร้าแมนกิงกะวิกตอรี่นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนกิงกาวิกตอรี่เนี่ยเขายาวไป
ยาวอะไร มันบ่งบอกไปถึงพลังแห่งของวิกตอรี่
ใช่เหรอ
ใช่พลังแห่งพื้นโลก
แล้วดีไซน์เป็นไง
ดีไซน์เนี่ยเขาเรียกว่าสมส่วนมากคุณมอส
มันยังไง
มันดูรูปร่างดูดีมากมีซิกแพค
อ่ะ ซิกแพคมันก็มีทุกตัวอยู่แล้ว
ไม่อันนี้เห็นชัดกว่า
แล้วก็ลวดลายเนี่ยเงินสลับดำและก็สลับแดง
ใช่ครับผม
และคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยมีคล้ายๆกับสีเหลืองผสมกับสีฟ้าซึ่งสีเหลืองกับสีฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเกิดผสมกันเนี่ยจะลงตัวมาก
มันบ่งบอกถึงอุลตร้าแมนกิงกะแล้วก็วิกตอรี่ไงคุณมอส
ถ้าสังเกตตรงกระบาลของกิ้งก่าเนี่ยจะมีคล้ายๆกับปุ่ม Star Mark อยู่
อ้าวอันนี้เขาก็ไปเคยทำประโยชน์เกี่ยวกับดาวอุลตร้ามาแล้ว
เขาเคยชนะเบเรียลได้เหมือนกัน
อ่า
จนเจ้าพ่ออุลตร้าเนี่ยคือต้องเอาปุ่มเนี่ยมาเย็บตรงกระบาล <laughs>
<laughs>
ถ้าสังเกตดูตรงแขนนะจะมีแง่งๆเหมือนกับเป็นอีดาบเขาเรียกว่ามีอาวุธทั่วทั้งร่างกาย
ตรง ครับผม ใช่ครับผม
งามใช่ไหม
งามมากอันดับที่4ครับอุลตร้าแมนกรุ๊ปนั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนกรุ๊ปเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนที่มีสีสันเนี่ยลงตัวมากๆคุณแจ๊คครับ
การ์ตูน
การ์ตูนอะไรมันก็มีชุดสูท actor มันก็มี
เนนเดอะบูวี่การ์ตูน
คุณแจ๊คไม่ดูในภาคนี้บ้าง
อะไรอ่ะ
ภาคอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟ
อ๋อ
มันมีมาแบบชุดแบบสูท actor มาแล้ว
เอาล่ะเนี่ย
แล้วสวยงามมากดีไซน์นะมีสีฟ้าสีส้มและสีแดงตรงกลางดีไซน์ส่วนด้านล่างนี่ก็โอเคนะ
ใช่ใช่
มีสีสลับกันไปกันมาเป็นการรวมร่าง3ตัวแจ๊ด
ใครมั่งไง
ระหว่างอุลตร้าแมนนอโซบลูแล้วก็กีโจ
รีโจ ไม่หา
<laughs> มุกเสียงฮา
ไม่หาไม่มีใครหามุกเสียงมึงแล้ว
ดูกล่องดวงใจตรงกลางเนี่ยเป็นแสงสีฟ้า
ยังไง อ้าวไม่ใช่เป็นสีแดงหรือยังไง
อ้าวก็สีฟ้าไง
สีฟ้าเป็นกลมๆใหญ่ๆไหมเขาเรียกว่ามาจากดาว O50
อ๋อ
บ่งบอกอย่างนั้นเลย
แล้วก็ไล่สีแดงนะสวยงามมาก
อันดับที่3ครับอุลตร้าแมนซาก้านั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนซาก้าเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนในตำนานเลยคุณแจ๊คครับซึ่งโผล่มาเนี่ยผมตกใจมากดีไซน์เนี่ยดีมากๆเลยมันมีคล้ายๆกับแสงตรงกลาง
ใช่ไง
ตัวปุ่มคาร์ทัมเมอร์เห็นนะ
แต่ว่ามันเขาเรียกว่ามันฉีกการดีไซน์ของอุลตร้าแมนไปเลยนะคุณมอสนะ
แต่ว่าพอมาใน stage show เนี่ยทำไมมันหมองเงินวะ
เขาทำชุดไม่มีออร่าไง
อ๋อไม่มีแสงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าเกิดในหนังเนี่ยมันจะมีแสงข้างๆแล้วมันจะเลื่อมๆของตัวชุดเงี้ยมันดูสวยกว่า
จิ้งเหลนหรือเปล่า
เนี่ยเขาเลื่อมจริงๆมันเป็นการไล่สีโทนเย็น
การรวมร่างปาฏิหาริย์
ใช่
แล้วก็มีโอ้โหผมชอบมากคาร์ทัมเมอร์ผมไม่รู้ว่ามีสีแดงหรือเปล่านะ
แต่ว่าเราไม่เคยเห็นไงเพราะว่าเขาเก่งมาก
พละกำลังร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นที่สองรองจากโนอาเลยนะรูปลายตรงกลางเนี่ยมันจะไม่เหมือนอุลตร้าแมนทั่วไป
ยังไง
คล้ายๆกับเป็นพวกหมอยหมา
มึงกับหมอยหมา แล้วมึงกับหมาอยู่ในปากมึงด้วย
แต่ว่าผมชอบดีไซน์ส่วนหัวเขามาก
ยังไง
ส่วนหัวเขาเนี่ยคล้ายๆกับมีหนามเนี่ยทั่วหัวเลยซึ่งทางตายของเขาเนี่ยคือเอาหัวไปชน
เขาเอามือไปต่อยหัวไปชนอะไรเขาเป็นควายหรือยังไง
แต่สวยงามใช่ไหม
สวยสวย งามมากอันดับที่2ครับอุลตร้าแมนโนอานั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนโนอาเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนแห่งความดี
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับดีไซน์ เข้าดีไซน์สวย แม่งสีเงินทั้งชุด
คุณเคยเรียนศิลปะหรือเปล่าดูดิซิกแพคปั้นขึ้นมาเอง
โอ้โห
แล้วเนี่ยปุ่มคาร์เมอร์มันจะแปลกมาก
ใช่ใช่
เป็นสีแดงเขาเรียกพลังหมดตั้งแต่ต้นเรื่อง
มันเป็นสัญลักษณ์ของเขา
อย่างนั้นเลย แล้วผมชอบมากในดีไซน์ด้านหลังนะเขาเรียกเป็นปีกอีจิคุณแจ็คครับ
ยังไง มันไม่ดูเทอะทะคุณมอส
เฮ้ยไม่เทอะทะหรอกคุณแจ็คคิดเองว่ามันเทอะทะ
อะไร
สวยงามจะตายแล้วหน้าตาเนี่ยของเขาเนี่ยมันแปลกมาก
ครับแต่ดวงตาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าก็ถอดแบบคล้ายๆกับของ Nexus มาเลย
ที่ว่าติดอันดับ2ได้เพราะเขาเนี่ยมีขาที่สวยงามขาเขาเรียวมากเห็นนะไอ้สีดำนี่ไม่ใช่เป็นลายเขานะเป็นเส้นเลือดปูด
ยังไงอะ จริงเหรอเนี่ย
เขามาในภาคอุลตร้ากาแล็กซี่ภาคใหม่เนี่ยเขามาโชว์ความโหดเลยนะ
ยังไงอะ โอ้โห
แล้วก็ปล่อยให้รีบูทเนี่ยตายไป
รีบูทไม่ใช่เด็กเส้นไง
อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นอุลตร้าแมนตัวไหนแล้วมาจากซีรีส์อะไรก็คือ
อุลตร้าแมนซีโร่บิยอนฮะ
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนซีโร่บิยอนเนี่ยผมได้เห็นครั้งแรกเนี่ยดีใจมากๆเลยซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยผอมแห้งมากแล้วก็มีคล้ายๆกับเป็นเกราะจักรพรรดินะ
ครับผม
แต่ว่าผมชอบมากดีไซน์ที่อยู่บนหัวเขาเขาสามารถถอดเขาออกมาได้คุณใจครับ
เขาสีแฉกเนี่ยเหรอ
ถอดออกมาได้
โอ้แม่เย็ด
ไหนบอกจะไม่พูดหยาบคาย
โอ้อันนี้มันตะลึงจริงต้องพูดออกมาไง
สวยงามมากดีไซน์แค่2สีนะ
ครับผม
สีเงินกับสีม่วงตรงกระบาลเขา
อะไร ยังไงอะ
คล้ายๆกับเป็นรูปหมี
ปูดออกเป็นกลีบ
กลีบหอยแล้วกันคิดอย่างนี้กลีบหอยแล้วกันแต่ว่าสวยงามมากเป็นสีฟ้าแล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับผม ไหนบอกว่าร่างนี้เก่งนักเก่งหนาได้หายไปเลยว่ะ
ไหนบอกเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดในซีโร่เมื่อก่อนนะ
ใช่ใช่
ไปมาเนี่ยแม่งมีตัวใหม่มาแล้ว
อะไรวะ
อุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยเขาเรียกว่าอุลตร้าแมนไร้ขีดจำกัดนะ
ใช่
เอาเบบี้อูเนี่ยไปเป็นชื่อเขาดีกว่า
จริงจริง
เบบี้อูเนี่ยมันหมดขีดจำกัดมันแล้ว
ใช่
นี่แหละอุลตร้าแมนไร้ขีดจำกัดเบบี้อูตัวจริงตัวแบบนี้
อย่างงี้แหละ
ก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ10อันดับดีไซน์อุลตร้าแมนที่ดีที่สุดในปี 2022 ที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมคุณแจ็คครับ
หลายคนนี่น่าจะสนุกสนานแล้วก็ชื่นชอบอุลตร้าแมนแต่ละตัวไปนะฮะถ้าเกิดคุณชอบเนี่ยก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบเนี่ยทำไงเนี่ย
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ็คกันไปว่าโถพี่
อะไร
นางหมาพี่ไม่สนุกเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอดูมันสนุกจริงๆ
เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างดีกว่าฉันจะให้แกรู้จักพลังที่แท้จริงของฉันย่า นี่มันอะไรกันน่ะ โลกที่พวกคุณอยู่มันวุ่นวายเกินไป ผมจะจัดการพวกคุณเองครับ
เฮ้
เร็วมากย่า
มาก โอ้ยความเร็วนี่มันอะไรกัน
ฮ่าพวกคุณเอาชนะผมไม่ได้หรอกครับ พลังมหาศาลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้ย
ตอนนี้ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยดับนั่นโอ้ย
ย่า เฮ้ย เจ้านั่นมันถ้าจัดการเจ้านั่นได้ประเทศนี้ต้องเปลี่ยนแน่ศึกแห่งศักดิ์ศรี โอ้ยตายอะไรขนาดนั้นล่ะ
โอ้ย ไง ฉันกลับมาแล้ว
โอ้ลุ้นมาก
น่าดูมาก
ชัดเปิดเปลี่ยนร่างใหม่หนังแมวโผล่มา
โอ้รอถึงวันที่8ไม่ไหวละ
นายพลบานาน่าโผล่มา
แต่ผลกล้วย
โอเค
อย่าลืมนะวันที่8มีนัดกัน
ครับ
และถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะปล่อยเขารอได้ยังไง
ผมเนี่ยเขาเรียกว่าลงคลิป ไลฟ์สดลงรูปในแฟนเพจ
แต่ได้ข่าวว่าเสื้อเนี่ยกำลังจะมาแล้ว
น่าจะประมาณอาทิตย์หน้า
หรือไม่ก็ปีหน้า
ใช่ใช่
<laughs>
ตอนนี้กำลังสั่งอยู่อะ10 วันน่าจะเสร็จ บอกตอนนี้เลย
อันนี้คือบอกเลยนะ
บอกเลยก็
เอาแบบที่แน่นอนเลยหนังหมามีแน่
มา
หนังแมวมีแน่และอีกตัวหนึ่ง big surprise
Limited Edition
เป็น limited ของ rare มีแค่50ตัวในโลกใบนี้
แล้วก็สุ่มไซส์เอาเองแล้วกัน
<laughs>
วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ